เลอมานธัญญะชื่อแปลกแต่ความหมายดีมากๆเลยครับและบ้านเดี่ยวที่นี่หลังใหญ่ทั้งนั้นเลยครับอยู่ในบรรยากาศโครงการที่เงียบสงบและก็เป็นส่วนตัวส่วนตัวอีกแล้วจริงๆเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วไม่อยากออกไปไหนครับมันเหมือนได้ชาร์จแบตพลังเนี่ยได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นผมว่าที่นี่แหละครับลงตัวความสุขของชีวิตที่คุณเลือกได้จริงๆครับ โอ้โห บ้านใหญ่มากคุณผู้ชมครับเข้ากับบรรยากาศมีพื้นที่สีเขียวเต็ม <gasps> โอ้โห ว้าว ดูสิคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมจะได้บ้านหลังใหญ่นี้และก็ได้สวนที่อยู่ในบริเวณบ้านแบบนี้มันใช่ไหมคุณผู้ชมมันตอบเลยว่าใช่โอ้สุดยอด วู้ โอ้โห
อ้าวคุณแอนดี้ครับเชิญครับเชิญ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 
สวัสดีครับคุณภู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับเลอมานธัญญะขอต้อนรับเชิญข้างในบ้านก่อน
สวัสดีครับ สบายดีนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ คุณภูครับ ข้างนอกผมว่าใหญ่แล้วนะข้างในนี่ใหญ่ตามเข้าไปอีกใหญ่กว่าอีกด้วยซ้ำโอ้โห
นะฮะเห็นไหมครับทั้งข้างนอกและข้างในเนี่ยต้องใหญ่อย่างนี้
ครับ
ถนนเมนเนี่ยกว้าง17เมตร
17 เมตรเลยฮะ
ยาวตลอดโครงการผิวจราจรนี่12เมตรมีลู่วิ่ง2ข้าง
ครับ
นะครับสะดวกสบายมากเลยนะครับ เราต้องการให้คนที่อยู่ที่เนี่ยสบายที่สุดนะครับ
นี่ คราวนี้เรามาพูดถึงเลอมานธัญญะ
ครับ
นะครับทำไมชื่อนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
เลอมานธัญญะเนี่ยเป็นแนวคิดของเราที่ต้องการสร้างโครงการที่เกิดจากใจถ้าเราจะสร้างอะไรมาสักอันหนึ่งเนี่ยใจเรากับใจเขาเนี่ยต้องเชื่อมต่อกัน คนซื้อต้องการอะไรบ้านใหญ่
ครับ
ที่ใหญ่อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ครับ ถูกต้อง
นะฮะแต่ราคาเนี่ย ต้องเป็นกันเอง
เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ผมเข้าจากหลังบ้านเนาะอันนี้หลังบ้านถูกไหมฮะ
หลังบ้านหลังบ้าน
นะเข้ามาจากสวนคือเข้ามาในสวนนี่ผมบอกใครที่เข้ามาในโครงการและนี่คือบ้านตัวอย่างคุณจะต้องเดินมาที่สวนก่อนเลยเป็นอันดับแรกเพราะมันสะดุดตาผมมากว่าให้ใหญ่ขนาดอันนี้ให้ใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่ในพื้นที่แอเรียตรงนี้
ผมว่าน่าจะสัก10เมตรได้
สวนนะฮะ
ด้านข้างนะครับ
10 เมตรนะคุณผู้ชม
10เมตรด้านข้าง
ด้านข้างนะครับเสร็จปุ๊บพอเข้ามาในบ้านแล้วนี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ บ้านทั้งหมดเนี่ย207ตารางเมตร
ตารางเมตร
นะครับมี3ห้องนอน
ครับ
3ห้องน้ำ นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจอดรถ2คัน
ครับ
นะครับ
นี่คือส่วนของ living room ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ห้องรับแขกของเราโหดูน่านั่งเชิญเลยครับเชิญท่านเจ้าของบ้านก่อนเลยฮะ
ใช่ครับผมครับครับเชิญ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 ครับ
นี่ครับ
ผมลืมบอกคุณแอนดี้ไปนะบ้านนี้เป็นบ้านสไตล์
ครับ
modern contem
อ่าฮะ
modern ก็คือพวกผิวที่เป็นเหล็กต่างๆ contem ก็คือส่วนที่เป็นไม้
ครับ
คุณแอนดี้จะเห็นว่าผิวตกแต่งต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องของไม้เรื่องของอะไรเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยเพื่อให้มันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตสมัยใหม่
ถูกต้องเลยทีเดียว
นะฮะ
และบวกกับมองไปข้างนอกก็ดูสิมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
นี่คือส่วนรับประทานอาหารของเรา คุณแอนดี้จะเห็นว่าเนี่ยตั้งโต๊ะได้ถึง
ครับ
8 ที่นั่ง นะครับเพราะที่เลอมานธัญญะของเราเน้นมากเลยนะครับว่าทุกส่วนเนี่ยจะต้องใหญ่
คือยืดออกมาได้อีกเลย ครับ
นะฮะห้องรับแขกใหญ่ไม่พอห้องกินข้าวต้องใหญ่ด้วย
แน่นอนครับ
นะครับ นี่คือส่วนเตรียมอาหารนะฮะจะเป็นส่วนที่ต่อเชื่อมกันระหว่างส่วนรับประทานอาหารกับครัว
ครับ ดีครับ
นะครับซึ่งบ้านสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีให้
อ
นะครับโดยข้อเท็จจริงคือมันจะต้องมี
ืม ต้องมีหน่อยนะ
นะครับเพราะว่าใช้ในการเตรียมเพื่อก่อนที่จะเสิร์ฟ
ครับ
นะครับที่โต๊ะอาหารนะฮะก่อนที่เข้าไปสู่เรื่องครัวมีประตูกั้น นี่ฮะ
อันนี้ให้ไหมฮะ
ให้ครับ มีประตูเลื่อนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้องครัวเนี่ยกว้างขวางเรายังมีนี่ครับคุณธัญญ์
ครับ อ๋อ laundry
laundry ส่วน
นะครับ
ซักผ้า
อืม
จัดเป็นมุมอะไรให้เรียบร้อยคือสามารถที่จะซักผ้าตรงนี้ได้เลย
ครับ อ๋อในประตูด้านหลังนะดูพื้นที่ด้านหลังสิครับ
เปิดออกไปด้านนอก นี่พื้นที่ด้านหลัง
นี่เอาทำครัวแบบหนักๆข้างนอกยังได้อีกหนึ่งครัวเลยเนี่ย
เชิญครับคุณแอนดี้ เชิญครับนี่คือห้อง master bedroom ของเลอมานธัญญะ
ชิลมากเลย <laughs> ชอบมาก คือมันใช่อ่ะคือถูกต้องเลยฮะที่เอาแบบลายไม้เข้ามา
ใช่ นี่เราตกแต่งให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่คือ
นะฮะ
master bedroom มีห้อง
อืม
ส่วนนอนนะครับส่วนทำงาน
ครับผม
ส่วนแต่งตัว
อืม
นะครับเรียบร้อย นะครับ
สวยมาก
เห็นชัดๆเลย
โอ้โหระเบียงก็กว้างด้วยคุณผู้ชมดูสิครับ
ดูระยะห่างระหว่างบ้าน
โอ้โห
นี่คือบ้านเดี่ยวอารมณ์ของบ้านเดี่ยวต้องอย่างนี้ เชิญครับคุณแอนดี้ครับเชิญนะ
ฮะ
ทีนี้ผมอยากจะขอพาไปดูห้องนอนเล็กของเรา
ครับ
นะซึ่งมี2ห้องลองดูห้องนี้ก่อน
อืม โอเค
เชิญ
ขอบคุณครับ
ห้องนี้ก่อนเลยครับ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กที่เราแต่งเป็นสไตล์ห้องทำงาน นะครับสำหรับคนที่มีลูกน้อยอาจจะมีลูกสักหนึ่งคน
ครับ
นะฮะห้องนี้ก็จะทำเป็นห้องทำงานเป็นห้อง home theater
อืม
เป็นห้องอ่านหนังสือ
ได้เลย
ได้เลย อันนี้เป็นห้องนอน2ของเรานะฮะ
อืม
ห้องนอนเราเนี่ยเป็นขนาด SML ก็คือมีใหญ่มีกลางมีเล็ก
ครับ
อันนี้เป็นห้องกลางนะครับ
อืม ครับ
เหมาะกับทั้งลูกสาวทั้งลูกชายนะฮะนี่เราแต่งกลางๆนะให้ดูจะเห็นว่ามีหน้าต่างสองข้างทำให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งสบายมาก
อืม ถูกเลย
เป็นไงครับคุณแอนดี้ชอบไหม
อย่าเรียกว่าชอบดีกว่ามีให้ผมซื้อไหมครับนี่
อ๋อ
<laughs> ไม่ชอบมากจริงๆคือคุณจะหาบ้านไซส์ขนาดนี้
อืม
บรรยากาศอย่างนี้ในกรุงเทพไม่มีแน่นอน
อืม
แล้วงี้ส่วนกลางบ้านดีกว่าเราละส่วนกลางไว้
ส่วนกลางเนี่ยเรามีสวนสาธารณะอยู่ตรงกลางนะครับและสโมสรด้วยนะคุณแอนดี้
โอเค
ตรงนั้นเรามีเนื้อที่อยู่ประมาณสัก2 ไร่
2 ไร่เลยฮะ
สโมสรเนี่ยเราก็มีสระว่ายน้ำนะครับที่เป็นระบบน้ำล้น
ครับ
นะครับมีสระเด็กให้ด้วย
อย่างนั้นเลยฮะ
ใช่ครับ
ราคา
ราคาเนี่ยเราเริ่มต้นที่ 3.9 ล้าน
3.9 ล้านบาท
3.9 ล้านนะครับ 80 ตารางวาเนี่ยเริ่มถูกต้องครับ
อันนี้คือตั้งแต่ 80 ตารางวา อันนี้คือ107ตารางวา
ครับ ครับ
ซึ่งก็ อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะ4 ล้านปลายๆปัจจุบันตอนนี้เรามีส่วนลดอยู่
ครับยังไงเอ่ย
นะครับ 150,000 บาท
โอเคนะฮะก็คือถ้าคุณจองนะครับรับไปเลยส่วนลด 150,000 บาท
ใช่เข้าอยู่ได้ทันที
ทันทีเลย
ใช่
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณภูมากๆเลยครับ
ครับ